สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่คมชัดลึก sport ประจำวันพุธที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า วันนี้ผมดุลพลทองสุขชวี และคุณธรรมวัฒน์เอกฉัตรจากโต๊ะข่าวกีฬาหนังสือพิมพ์คมชัดลึกมาพบกันเช่นเคยครับ ในเช้าวันนี้ก็มีเรื่องราวของกีฬามากมาย โดยเฉพาะข่าวคราวหมัดๆมวยๆนะ
ครับผม
บัวขาวปอประมุขเมื่อวานนี้ก็เรียกว่ามีรายละเอียดเยอะแยะเลยแหละเดี๋ยวเราจะมาคุยกัน
เหมือนจะจบแต่ไม่รู้จะจบหรือเปล่าว่ากันนะฮะ
นั่นนะสิครับมาแล้วก็มีข่าวคราวของทางวอลเลย์บอลหญิงที่แข่งขันอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ รวมถึงฟุตบอลสโมสรเอเชียนะครับ
ครับ
เอ เอฟ ซี คัพ เมื่อวานนี้ชลบุรีก็เอาชนะได้
ครับ
ในช่วงแรกนี้เรามาสรุปผลการแข่งขันในช่วงของสกอร์บอร์ดก่อนครับ เริ่มต้นกันที่ฟุตบอลนัดกระชับมิตรโปแลนด์เอาชนะลัตเวียหนึ่งประตูต่อศูนย์ ก็ถือว่าเป็นการเตรียมทีมที่ดีนะครับสำหรับโปแลนด์เจ้าภาพฟุตบอลยูโร
ครับ
สองพันสิบสอง โดยการยิงประตูของอาร์เธอร์โซเบียสครับกองหน้าจากฮันโนเวอร์นาทีที่ แปดสิบเอ็ด
ก็ได้ประตูชัยในช่วงท้ายเกมนะครับสำหรับเจ้าภาพโปโรโปแลนด์นะฮะ
ครับ นัดแรกเนี่ยโปแลนด์ในฟุตบอลยูโรเนี่ยก็จะเปิดสนามพบกับกรีซนะครับในวันที่ แปด มิถุนายน
ครับผม ขณะที่ผลฟุตบอล ชิงแชมป์สโมสรเอเชียหรือว่า เอ เอฟ ซี คัพนะรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายเมื่อวานนี้ทำการแข่งขันกัน สี่ คู่นะครับ
ครับ
อัลอิติฟักจากซาอุดิอาระเบียชนะอัลสุวักจากโอมานหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับอัลคาเซียจากคูเวตเสมอกับทางด้านของอัลคูเวตเอสซีจากคูเวตเนี่ยหนึ่งต่อหนึ่งแต่ว่าดวลจุดโทษเนี่ยเป็นอัลคูเวตที่เอาชนะไปได้สามประตูต่อหนึ่งนะครับ อัลซอต้าจากซีเรียชนะโฮมยูไนเต็ดจากสิงคโปร์ครับสามประตูต่อศูนย์แล้วก็ชลบุรีจากประเทศไทยของเรานะฮะก็เอาชนะอัลซาวาราจากอิรักหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
ครับก็ผ่านเข้าสู่รอบ แปด ทีมได้สำเร็จนะครับ ทางด้านของการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงรอบคัดเลือกโอลิมปิกเกม สองพันสิบสอง นะครับเมื่อวานนี้ ญี่ปุ่นเอาชนะไทยไป สาม เซตครับ ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด ยี่สิบห้าต่อสิบแปด ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด เกาหลีใต้แพ้เซอร์เบีย ยี่สิบห้าต่อสิบหก ยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบห้า สิบสามต่อยี่สิบห้า และ ยี่สิบต่อยี่สิบห้า คิวบาแพ้รัสเซีย สิบเก้าต่อยี่สิบห้า สิบแปดต่อยี่สิบห้า และ ยี่สิบต่อยี่สิบห้า เปรูชนะไต้หวันครับ ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ และ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ นะครับ ไต้หวันก็ยังไม่ชนะเลย สามนัดนะครับ
ก็ยัง
เดี๋ยวเราจะไปดูในรายละเอียดนะครับในช่วงของเมาส์กีฬารอบทิศครับ
ครับผม
เมาส์กีฬารอบที่ช่วงแรกนี้เริ่มต้นกันที่บัวขาวปอประมุขนะครับเมื่อวานนี้ก็ปรากฏตัวครั้งแรกเป็นการเผชิญหน้ากันครั้งแรกกับทางค่ายปอประมุขนะครับที่มีกำนันแก้หรือกำนันประมุขโรจนตันนั้นก็มาเจอกันหลังจากที่บัวขาวนั้นก็หนีออกจากค่ายไปตั้งแต่เดือนมีนาคม
ครับ ครับ
แล้วก็ไม่ได้เจอกันอีกเลยนะครับ เมื่อวานนี้ก็ไปที่การกีฬาแห่งประเทศไทย เพื่อที่จะมาเคลียร์ปัญหากันเป็นการเผชิญหน้ากันครั้งแรกครับ ตั้งแต่ช่วงบ่ายนะครับที่อาคารเฉลิมพระเกียรติเจ็ดรอบ ที่การกีฬาแห่งประเทศไทยก็มีการนัดหมายกันให้บัวขาวปอประมุขหรือสมบัติบัญชาเมฆ นักมวยไทยไฟท์ชื่อดังมาพบกับค่ายปอประมุขซึ่งก็บุคคลสำคัญนั้นมากันครบแล้วครับ หลังจากที่ผัดกันมา เมื่อวานนี้ก็ปรากฏตัวกันครบ มีทั้งคุณสกลวรรณพงศ์ครับรองผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทย คุณเดชใจกล้านะครับผอ.สำนักงานคณะกรรมการกีฬามวย สมชาติเจริญวัชรวิทย์นะครับนายกสมาคมกีฬามวยอาชีพแห่งประเทศไทยรวมไปถึงเสยยอด พลตรีอินทรัตน์ยอดบางเตยครับนายกสมาคมยกน้ำหนักแห่งประเทศไทยนะครับที่เป็นผู้ใหญ่รับอาสาที่จะพาบัวขาวนั้นมาเคลียร์ปัญหาให้ได้นะครับก็ทำได้สำเร็จแล้ว
ครับผมก็เมื่อวานนี้นะฮะพอบัวขาวเดินทางมาถึงเนี่ยหลายโดยเฉพาะช่างภาพเนี่ยนะฮะ
ครับ
โอ้โหมองเพ่งเล็งไปที่การเผชิญหน้ากันเป็นครั้งแรกนะของบัวขาวกับทางด้านของกำนันแก๊นะฮะซึ่งพอมาเจอกันเนี่ย
ครับ
บัวขาวก็ยังมี
ดูครับมีการมอบดอกไม้ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ
เออ เหมือนเป็นแฟนคลับเลยนะ
ครับ
<laughs> นึกว่าดาราเกาหลีนะ
ครับ
<laughs> นะฮะก็มาเจอกันพอพอเจอกันครั้งแรกเนี่ยบัวขาวก็ยังยังถือว่าเป็นเด็กนะฮะก็
อืม
มีการ ขอโทษขอขมากับทางด้านของกำนันแก๊แล้วก็มีมีการพูดคุยกันเนี่ยประมาณสองนาที
อืมก็คือว่าเอาดอกไม้ไปกราบขอขมาก่อนนะครับ
นะฮะ นะฮะมีป้งมีป้ายด้วย
ที่ทำให้เรื่องที่ มีปัญหาบานปลายกันมาเนี่ยนะครับก็ก่อนที่จะพูดคุยเคลียร์ปัญหากัน
<laughs> ครับ
ผู้สื่อข่าวก็ทั้งทีวีทั้งหนังสือพิมพ์นะครับแล้วก็วิทยุ ทุกแขนงนะครับ
เรียกได้ว่ารายงานรายงานสดกันเลยนะฮะเมื่อวานนี้
มาจับภาพ ครับ อืม
หลายคนนี้ก็พยายามจะฟังผลว่าสรุปแล้วเนี่ยการคุยกันแล้วจะออกมาอย่างอย่างอย่างไรนะฮะแต่ว่า เจอกันตั้งแต่ช่วง บ่ายๆแต่ว่าช่วงเย็นนี่ก็ยังไม่ยังไม่ได้ข้อสรุปเลยนะฮะ
ครับ เสยยอดก็เดินนำมานะครับพามาเองเลยครับพลตรีอินทรัตน์ยอดบางเตย ก็ พอไปถึงที่ประชุมเนี่ย
ครับ
ทั้งสองฝ่ายก็นั่งเผชิญอันนี้คือ
เนี่ย นี่กำนันแก๊นะฮะ
จังหวะที่เอาพวงมาลัยนั้นมากราบขอเข้ามา
มัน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 
จริงๆแล้วกำนันแกก็บอกว่าตั้งแต่แรกแล้ว คือถ้าเกิดว่าบัวขาวมา พูดคุยกันเนี่ยทุกอย่างจบเคลียร์กันได้นะครับไม่มีปัญหา
ครับ
ก็กราบขอเข้ามากันไปเรียบร้อยแล้ว
ครับก็
พอตั้งโต๊ะที่จะเจรจากันครับ ก็ปรากฏว่าทางทนายความของบัวขาวก็คือคุณเทพกรอินทรพัฒน์นั้นก็เปิดประเด็นขึ้นมาก่อนเลยครับว่าที่สำนักงานกีฬามวยได้ลงโทษ
ครับ
เพิกถอนทะเบียนมวยชั่วคราวหกเดือนให้กับอาตอบัวขาวเนี่ย
บัว
ลงโทษไปเมื่อวันที่สิบเจ็ดพฤษภาคมเนี่ยถือว่าเป็นการกระทำที่ไม่ถูกต้องเพราะว่าบัวขาวนั้นยังไม่ได้เดินทางมารับข้อกล่าวหาเลยจะถูกลงโทษได้อย่างไรนะครับก็ถือว่าผิดขั้นตอนไป พอยกประเด็นนี้ขึ้นมาเนี่ยมันจะกลายเป็นว่า โต้แย้งกันไปบานปลายนะครับเพราะว่าเขาจะมาเคลียร์ปัญหากันนะครับก็เลย
อืม ครับ
ทางกกทนะครับก็เลยบอกว่าเอางี้แล้วกันประชุมลับกันไปก่อนนะครับให้ผู้สื่อข่าวนั้นออกไปก่อนนะครับขอคุยกันก่อน
อ่า
ก็เลยมีการปิดห้องประชุมคุยกันสองชั่วโมงกว่าครับ
อืมนะฮะก็ไกล่เกลี่ยกันสุดท้ายเนี่ยนะคุณสกลวรรณพงศ์นะฮะรองผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยเนี่ยก็ออกมาเหมือนกับเป็นการแถลง
ครับ
นะฮะผลการไกล่เกลี่ยกันนะครับซึ่ง ทางคุณสกลก็ออกมาบอกนะครับว่า
เหมือนว่าจะได้ข้อสรุปที่ดีนะ
อ่า ก็คือการตกลงกันทั้งสองฝ่ายก็เป็นการตกลงกันด้วยดีนะฮะก็คือส่วนแบ่งในการขึ้นชกของบัวขาวเนี่ยนะฮะต่อไปนี้เนี่ยบัวขาวจะได้รับ
ครับ
หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะค่ายปอประมุขจะได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะฮะรายได้จากสิทธิประโยชน์นะฮะการโชว์ตัวการออกทีวีหรือว่าสปอนเซอร์ต่างๆเนี่ยนะฮะบัวขาวก็จะได้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะค่ายมวยเนี่ยก็จะได้
อืม
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็รับงานต่างๆเนี่ยทั้งบัวขาวแล้วก็ค่ายปอประมุขจะต้องรับรู้ร่วมกัน
ครับ
นะฮะโดยสัญญาเนี่ยจะทำขึ้นมาใหม่
อืม
นะฮะแต่ว่าสัญญาฉบับนี้เนี่ยก็จะนับต่อไปจากสัญญาเก่านะฮะรวมไปด้วยนะครับซึ่งสรุปได้ว่าบัวขาวเนี่ยก็ยังคงเป็น
ครับ อืม
นักมวยของค่ายปอประมุขยังใช้ชื่อบัวขาวปอประมุข
ครับ
นะครับเหมือนเดิมในการขึ้นชกนะฮะต่อสัญญาออกไปอีกเป็นเวลาห้าปี
ครับ
นะครับจากนั้นเนี่ย
ส่วนที่ว่าจะจะฝึกซ้อมกันยังไงบัวขาวก็ซ้อมเอาเองนะครับแล้วแต่แต่ว่าจะเลือกที่ไหนนะครับ
ทางด้านของบัว ใช่ที่ไหนก็ได้ ครับผมส่วนประเด็นที่ทางการกีฬาแห่งประเทศไทยเนี่ยนะฮะลงโทษบัวขาวหกเดือนเนี่ย
อืม
ก็ทางรองสกลวรรณพงศ์นะฮะก็บอกว่าต้องให้ทางด้านของค่ายปอประมุขเนี่ยเป็นคนยื่นอุทธรณ์มานะฮะมีเวลาหนึ่งเดือนในการยื่นอุทธรณ์ก็ยังพอมีเวลาก็ถือว่าตรงนี้เนี่ยไม่น่ามีปัญหาถ้ายื่นอุทธรณ์มาก็จะพิจารณาใหม่แล้วก็น่าจะมีการ
ครับ อืม
เปลี่ยนบทลงโทษกันไปนะฮะ
ครับเพราะว่าโทษนี้เดิมทีทางค่ายปประมุขนั้นเป็นคนเรียกร้องมานะครับเป็นคนร้องมาก็เลยมีการพิจารณาโทษนี้นะครับถ้าเกิดว่าทางค่ายนั้นมีการยื่นอุทธรณ์มาใหม่เนี่ยก็คงจะไม่มีอะไรหรอกนะครับ
ใช่ ใช่ ครับผม
คงยกเลิกกันไปได้นะครับ
แล้วก็กำนันแก๊สเนี่ยทางด้านของ ค่ายปประมุขก็ยืนยันด้วยว่าก็จะถอนฟ้อง
ครับก็เป็นอันว่ามีการร่างสัญญาขึ้น
สำหรับบัวขาวนะฮะ คุยกันเลยว่า
ครับ
นะฮะมาพูดกันเนี่ยบัวขาว
เกือบจะเกือบจะจรดปากกาเซ็นละ
อ่าบัวขาวมาจุดประเด็นอีกนะฮะ
ครับบัวขาวก็ถาม
ถาม อืม
ถามกับกำนันแก้บอกว่าอ่าแล้ว คดีความเนี่ยจะถอนฟ้องใช่ไหมก็คือว่าทางบัวขาวเนี่ยถูกฟ้องมา
อ่า ถอน อ่าถอนฟ้องบัวขาว
ร้อยล้านบาท นะครับแล้วก็ทางหลายๆฝ่ายทางกกทก็ถูกฟ้อง
ใช่
อ่า
อ่า
ทางค่ายปประมุขก็บอกว่าโอเคก็คือจะถอนฟ้องละไม่มีปัญหา
ครับผม
นี่บัวขาวก็ถามถึงแล้วธีรวัฒน์ยิ้วยิ้มล่ะเป็นนักกายภาพบำบัดแล้วก็เป็นเพื่อนสนิทของบัวขาวที่เรียกว่าทางค่ายปประมุขเนี่ย
เขาคือใครฮะ ครับ
เพ่งเล็งบอกว่าเนี่ยเป็นตัวการที่
อืม
ยุยงให้บัวขาวแตกออกมานะครับ
ใช่แล้วก็ได้มีการฟ้องด้วยนะครับค่ายบอมุได้ฟ้องทางด้านของธีรวัฒน์ยิ้วยิ้มด้วย
อ่าใช่ ยิ้วยิ้มเนี่ย อ่าจะถอนจะถอนฟ้องคนนี้ไหม
ครับ
ปรากฏว่าทางค่ายนะไม่เห็นด้วย
อืมบอกว่าจะยอมถอนฟ้องแค่บัวขาวแล้วก็กกทเท่านั้น
อ่า เอาละครับบัวขาวก็เลยไม่พอใจเลยครับแล้วก็ไม่ยอมเซ็นสัญญา
ครับ อืม
ที่นะครับเรื่องมันมาจบตรงนี้ครับว่า สุดท้ายแล้วยังไม่มีการเซ็นสัญญาฉบับใหม่กันนะครับ
ใช่ สัญญาเนี่ยร่างออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะแต่ว่าสัญญาอันหนึ่งที่เป็นเหมือนสัญญาใจมากกว่าพูดคุยกันปากเปล่าว่าจะถอนฟ้องถอนฟ้องเนี่ย
ครับ อืม ครับ ก็คุณสกลก็เลยบอกว่าซึ่งเป็น
สรุปแล้วพอ
ผู้ไกล่เกลี่ยในเรื่องนี้นะครับก็เลยบอกเอางี้แล้วกันให้ทั้งคู่นั้นไปดูรายละเอียดในเรื่องของสัญญากันใหม่แล้วค่อยมาเจรจากันใหม่อีกครั้งหนึ่งในวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมเวลา
ครับ
สิบสามนาฬิกาที่กกทนะครับ
ครับ
ก็เลยให้กลับไปคิดกันก่อนอะ
สรุปเรื่องนี้ก็คือเหมือนจะจบแต่ไม่จบ
<laughs> ว่าจะเอายังไง ไม่ยอมจบนะครับ
ครับ ก็ถือว่าโหเป็นหนังชีวิตยืดยาวนะฮะคือการไกล่เกลี่ยกันระหว่างตัวของบัวขาวกับตัวค่ายเนี่ยเรียบร้อยแล้ว
อืม ครับ
นะฮะเหลือการเซ็นสัญญาอีกนิดเดียวถ้าบัวขาวเซ็นเมื่อไหร่เนี่ยนะฮะ
อืม ครับก็คดีความต่างๆก็คงจะถอนฟ้องนะครับ
ใช่แต่ติดอยู่คนเดียวก็คือนักกายภาพบำบัดซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของบัวขาวเนี่ยแหละ
อ่า ใช่
ที่ทางค่ายปประมุขจะไม่จะไม่ถอนนะฮะ
ว่าเขาจะยอมถอนฟ้องด้วยหรือเปล่า แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าถ้าเกิดเรื่องนี้ไม่จบเนี่ยทางบริษัท sport อาร์ตวันนี้ก็เตรียมที่จะฟ้องกลับสองร้อยล้านเนี่ย
ครับ อืม
ก็คงจะต้องฟ้องต่อไปแล้วมั้งนะครับฟ้องกันไว้ก่อนเดี๋ยวต้องดูครับว่าวันนี้จะมีความเคลื่อนไหวอะไรครับจะทางค่าย
ใช่
sport อาร์ตครับ
แล้วบางทีเนี่ยนะฮะสัญญาที่ที่ตกลงกันไว้เนี่ยไม่รู้ว่า สุดท้ายแล้วจะได้มีการเซ็นหรือเปล่าเพราะว่าทางคุณสกลเนี่ยก็ให้ทั้งคู่เนี่ยไปดูรายละเอียดสัญญากันใหม่
อืม
นะถ้าเกิดว่าใครคนใดคนหนึ่งเกิดตัดสินใจไม่ไม่เห็นด้วยกับสัญญาตรงนี้เนี่ยนะฮะก็เรียกได้ว่าโอ้โหคุยกันเป็นอีกนานเลย
ครับ
นะฮะ
นั่นก็เป็นเรื่องที่ยังไม่จบนะครับของบัวขาวกับค่ายปอประมุขเดี๋ยวเรามากันที่ความเคลื่อนไหวของทางวอลเลย์บอลนะ
ครับผม
ครับเมื่อวานนี้ก็มีการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง โอลิมปิกรอบคัดเลือกนะครับของโซนเอเชียและโซนโลกนะครับซึ่งก็ไทยนั้นลงสนามในนัดที่สามพบกับเจ้าภาพญี่ปุ่นครับก็ถือว่าเป็นเกมที่หนักทีเดียวละ โดยผู้เล่นที่ลงสนามนั้นก็เป็นชุดเดิมนะครับเป็นตัวหลักๆของไทยก็มีวิลาวัณย์อภิญญาพงศ์กัปตันทีมปลื้มจิตถิ่นขาวอนุมาสิทธิรักษ์นุสลาต้อมคำมาริกากันทองอัมพรย่าผาแล้วก็มีวรรณาบัวแก้วเป็นตัวรับอิสระสลับกับปิยนุชแป้นน้อยนะครับเกมเป็นยังไงครับเมื่อวานนี้
ก็เมื่อวานนี้นะต้องบอกว่าสาวไทยเหมือนเกือบจะสู้ได้
อืม
นะแต่สุดท้ายก็ต้านความแข็งแกร่งของญี่ปุ่นไม่ไหวนะครับก็แพ้ไปศูนย์ต่อสามเซตนะครับยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด ยี่สิบห้าต่อสิบแปดแล้วก็ยี่สิบห้าต่อสิบเอ็ดก็ส่งผลให้ญี่ปุ่นเนี่ยชนะสามแมตช์รวด นะฮะโอกาสเข้ารอบสุดท้ายโอลิมปิกที่อังกฤษก็ค่อนข้างที่จะสดใส
ครับ ไทยก็ยังมีสามแต้มเหมือนเดิมนะครับจากการชนะเซอร์เบียนะครับ
นะครับ
แล้วก็แพ้รัสเซียกับแพ้ญี่ปุ่นมาชนะหนึ่งแพ้สองนะครับวันนี้ก็จะพบกับไต้หวัน
ครับผมเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะฮะไต้หวันเนี่ยแพ้มาสามนัดรวด
อืม
นะฮะก็ดูแล้วไทยเนี่ยเหนือกว่าแต่ก็ประมาทไม่ได้นะเพราะฉะนั้น
อืม
เกมนี้เนี่ยยังไงก็จะต้องเอาชนะอย่างน้อยๆเนี่ยสามเซตรวดให้ได้เพราะว่าเพื่อสามคะแนนถ้าเกิดว่าชนะสามต่อสองเซต ได้เพียงแค่สองคะแนนเท่านั้นโอกาสที่จะ ลุ้นเข้ารอบก็ค่อนข้างยากนะฮะแล้ว
ครับเมื่อวานนี้ญี่ปุ่นสกัดการบุกของไทยได้อย่างดีมากเลยทำให้ไทยนั้นเหมือนกับ ขาดความมั่นใจไปเหมือนกันนะ
ครับผม
แล้วก็มีจังหวะผิดพลาดในหลายจังหวะทีเดียวละของไทย
คือโอกาสตอนนี้ของสาวไทยไม่ใช่ว่าจะหมดนะฮะยังพอมีนะฮะหนทางหนึ่งนั่นคือจะต้องเอาชนะนัดที่เหลือให้ได้โดยเฉพาะ
ครับ
กับเกาหลีใต้
อืม
ซึ่งเป็น อีกหนึ่งทีมที่ต้องบอกว่าศักยภาพเนี่ยสูสีกับไทยนะฮะถ้าเอาชนะเกาหลีใต้ได้เนี่ยแล้วไทยเก็บชัยชนะได้หมดในในนัดที่เหลือเนี่ยนะฮะไทยก็จะเข้ารอบในฐานะทีม
ครับ
ติดหนึ่งในสาม
ครับเราก็มอง
นะฮะหรืออย่างน้อยๆก็เป็นอันดับสามที่ดีที่สุดของเอเชีย
กลับมองโลกในแง่ดีไว้ก่อนคือว่าเมื่อวานนี้เกาหลีใต้แพ้เซอร์เบีย
ใช่นะฮะ
หนึ่งต่อสามเซตนะครับ
เพราะฉะนั้นแมตช์กับเกาหลีใต้เนี่ยสำคัญที่สุดสำหรับสาวไทยแต่ว่าต้องไม่ลืมแมตช์อื่นด้วยต้องชนะเหมือนกันนะครับก็หลังเกมนะฮะโค้ชออสเกียงพงษ์รัชตะเกียงไกรนะฮะหัวหน้าผู้ฝึกสอนของทีมชาติไทยก็ชื่นชมทางด้านของญี่ปุ่น
อืม ครับ
นะครับแต่ก็ไม่ลืมที่จะชื่นชมนักตบสาวไทยด้วยนะว่าเมื่อวานนี้เนี่ยเล่นกันได้อย่างเต็มที่แล้วนะแต่ว่ามันต้านความแข็งแกร่งของญี่ปุ่นไม่ไหวจริงๆญี่ปุ่นนี่เป็นทีมระดับโลกนะฮะ
ครับ
เกมนี้เนี่ยญี่ปุ่นสร้างความกดดันให้ไทยได้ตลอดนะฮะแล้วก็ทำให้เกมรุกของไทยเราเนี่ยลดความลดประสิทธิภาพลงไปนะครับ
อืม
ก็นอก
การที่แพ้แบบไม่ได้เซตเนี่ยก็ถือว่าทำให้สถานการณ์ก็ไม่ค่อยดีหรอกเพราะว่าผลงานเนี่ยในในแต่ละเกมเนี่ย
ใช่ ครับ
ถึงแม้ว่าจะแพ้เนี่ยแต่ถ้าเราเซตได้หรือว่าแต้มที่ไม่ขาดเกินเกินไปเนี่ยจะมีผลต่ออันดับนะ
ใช่นะฮะก็โค้ชออสยังได้บอกด้วยนะว่าหลังจากนี้เต็มที่ทุกนัดโดยเฉพาะการเจอทีมจากเอเชียด้วยกันนะฮะมีความหมายมากนะครับ
ครับ วันนี้ก็เชียร์กันต่อครับ สำหรับไทยที่จะพบกับไต้หวันนะครับ
สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีก็อีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้แล้วนะครับ
ครับช่วงนี้ก็ไปกันที่ฟุตบอล เอ เอฟ ซี ครับเมื่อวานนี้ชลบุรีก็เปิดสนามชลบุรีเอาชนะทีมจากอิรักไปได้นะครับอันสวาล่าหนึ่งประตูต่อศูนย์
ก็เมื่อวานนี้เป็นการแข่งขันในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนะครับหรือว่ารอบสองสำหรับ เอ เอฟ ซี ครับชลบุรีตัวแทนจากประเทศไทยหนึ่งเดียวเลยนะฮะตอนนี้ที่เหลืออยู่เจอกับอัลโซราจากอิรักนะครับเมื่อวานนี้เนี่ยไทยชลบุรีเปิดเกมบุกมาตั้งแต่ต้นเกมนะฮะแค่แปดนาทีพิภพอ่อนโมยิงจังหวะนี้ให้กับชลบุรีเนี่ยขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์
อืม ครับ จริงๆแล้วเราใช้ระบบ สี่ ห้า หนึ่ง นะครับ
ใช่ครับ
กลับมาเล่นให้แบบว่ามีการรับที่รับกลุ่มมากขึ้น
ครับผม
แต่ก็เกมรุกเนี่ยมีประสิทธิภาพทีเดียว
ก็เป็นไปตามเป้าหมายนะครับเปิดเกมมาชลบุรีได้ประตูขึ้นนำไปก่อนมันก็เลยทำให้เล่นได้ง่ายนะฮะแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยชลบุรีก็มีโอกาสได้ประตูที่สองหลายครั้งนะนี่จังหวะนี้ไดกี้โฟ โฟเต้โหม่งแต่ว่าโดนเซฟไว้ได้ ขณะเดียวกันอัลโซราก็มีโอกาสนะครับ
ครับ เรียกว่าช่วงท้ายน่ะเรียกว่าเปิดหน้าแรกกันเลยล่ะ
ก็จนแล้วจนรอดนะชลบุรีก็ ยิงเพิ่มไม่ได้แต่ว่าอัลโซราก็ตีเสมอไม่ได้นะจบเกมเนี่ยชลบุรีก็เลยเอาชนะไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายต่อไปนะครับ
ครับก็จะเตะกันประมาณเดือนสิงหาคมนะครับ
จะมีการจับฉลากนะฮะในในรอบในรอบต่อไปเนี่ยก็ไม่ไม่มีการประกบแล้วก็จับฉลากเจอกันเลยเตะสองนัดเย่าเยือน
อืม ครับ
นะครับแล้วก็โอกาสที่ น่าจะมีความเป็นไปได้สูงนะฮะ ชลบุรีจะต้องเจอทีมจากตะวันออกกลาง
อืม
ซึ่งแน่นอนว่าเกมในบ้านไม่มีปัญหาแต่ถ้าเกมไปเยือนเนี่ยโอ้โห เดินทางนี่ร่วมสิบชั่วโมงนะฮะตะวันออกกลางไม่ใช่ใกล้ๆนะครับ
ยาก ครับ เรามีความเคลื่อนไหวของทางฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปครั้งที่
ครับ
สิบสี่ หรือฟุตบอลยูโร สองพันสิบสอง ที่ประเทศโปแลนด์ยูเครนเป็นเจ้าภาพนะครับก็จะเปิดฉากขึ้นระหว่างวันที่ แปด มิถุนายนถึง หนึ่ง กรกฎาคมนี้นะครับซึ่งก็ ทางคมชัดลึกครับมีกิจกรรมดีๆให้กับผู้อ่านแล้วก็ แฟนๆฟุตบอลทั่วประเทศนั้นได้ร่วมกิจกรรมกันครับ โดยเรียกว่าเป็นกิจกรรมเชียร์มันสนั่นโลกลุ้นโชคนับล้านนะครับเรามีกิจกรรมสองกิจกรรมด้วยกัน
ครับ
เริ่มกันที่อย่างที่เห็นเนี่ยนะครับเป็นกิจกรรม Cute Girl ครับ รับสมัครผู้เข้าประกวดเพื่อชิงตำแหน่ง Cute Girl สาวหน้าใสหัวใจ sport เพื่อรับของรางวัลมากมายครับ พร้อมโอกาสเข้าสู่วงการบันเทิงครับของรางวัลเนี่ยมูลค่า ถึง หนึ่งแสน บาทนะครับ เปิดรับสมัครแล้วครับตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม โดยกรอกใบสมัครพร้อมกับติดตามรายละเอียดที่เว็บไซต์คมชัดลึก ดอท เน็ต นะครับ
ครับผมก็เหลือเวลาอีกประมาณสี่วันนะฮะในการเปิดรับสมัครนะครับนอกจากนั้นเนี่ยนะฮะ
อืม
ยังมีกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายนะครับอีกหนึ่งกิจกรรมใหญ่ก็คือการแข่งขันเตะฟรีคิกนะฮะค้นหาสุดยอดนักเตะฝีเท้าคนใหม่นะฮะเพื่อลุ้นรับรางวัลใหญ่นะฮะนั่นคือรถยนต์ Toyota Corolla Altis รุ่นพิเศษครบรอบ ห้าสิบ ปีนะฮะมูลค่า เก้า แสนสามพัน บาท
อืม
นะฮะแล้วก็จะทำการเปิดสนามที่หนึ่งเนี่ยในช่วงวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมที่ เอ็ม ซี ซี Hall ชั้น สี่ เดอะมอลล์บางกะปินะฮะเวลา สิบนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกา พร้อมกันนี้นะฮะยังมีการแข่งขัน โต๊ะโกนะฮะเป็นการแข่งขันฟุตบอลโต๊ะเล็ก
อืม
นะฮะแต่ว่าเป็นการเป็นเกมอะนะฮะเป็นการใช้มือเล่นนะครับ
ครับ ผมคงจะเคยเห็นนะครับที่เป็นโต๊ะแล้วก็มีตุ๊กตาที่ใช้มือหมุนเตะลูกบอลกันนะครับ
อืม ใช่ ใช่ใช่นะฮะแล้วก็ชิง รถจักรยานยนต์นะฮะซูซูกิรุ่นเจอราโต้หนึ่งสองห้า หนึ่งคันนะมูลค่า สี่หมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะครับก็เตรียม พร้อมแล้วก็ไปสมัครได้เลยนะฮะสนามแรกเนี่ยจะเริ่ม ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้นะติดตามรายละเอียดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คมชัดลึก ดอท เน็ต นะครับ
ครับก็มีสองกิจกรรมหลักๆนะครับทั้ง เชิญให้สาวสวยนะครับน้องๆสาวๆนะครับที่มั่นใจในตัวเองแล้วก็มีหัวใจรักฟุตบอลนั้นก็มาสมัครกันเพื่อชิงตำแหน่ง
ครับ ใช่
cute girl กันนะครับมีโอกาสที่จะแจ้งเกิดทางวงการบันเทิงด้วยนะนะครับแล้วก็ใครที่เตะฟรีคิกเก่งๆเนี่ยก็มาสมัครกันครับ
ครับ อืมครับผม
ช่วงนี้เราไปกันที่ sport วาไรตี้ครับ sport วาไร ตี้ในวันนี้ครับก็ไปกันที่ดิดิเย่
Thank you.
ด็อกบากองหน้าทีมชาติไอวอรี่โคสต์ชุดรองแชมป์แอฟริกัน
Thank you for giving me the chance to, to, to show you what
เนออฟ คัพนะครับ
I was able to do.
ซึ่งก็เรียกว่าตอน นี้เป็นที่แน่นอนแล้วล่ะว่า
Thank you for support when uh,
จะอำลาสิงโตน้ำเงินครามเชลซี
อืมนะฮะก็ฮีโร่ของเชลซีเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมานะฮะ
อืม
พาทีมคว้าแชมป์ฟุตบอล เอฟ เอ คัพของอังกฤษแล้วก็แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสมัยแรกของสโมสร
ครับ
นะฮะก็เตรียมที่จะย้ายออกจากถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์
my, my mission.
เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะก็มีรายงานว่าทางด้านของดีเจด็อกบราเนี่ยได้บอกลาเพื่อนร่วมร่วมทีมหลังจบเกมที่เอาชนะบาเยิร์น
I was
นะ
For me to,
ครับ
ครับว่าหลังจากนี้ก็คงจะย้ายออกจากทีม
คือเพื่อนๆเขาฉลองกันบนรถนะครับรถทัวร์ที่เปิดประทุน
ครับ อืม
go.
ชูถ้วยกันแล้ว
ครับ
ด็อกบาร์เนี่ยก็ทยอยบอกเพื่อนๆคนนู้นคนนี้นะครับว่าเออเนี่ยก็จะลาแล้วล่ะ
อืมนะฮะว่า น่าจะเป็นวันสุดท้ายที่ได้มีความสุขร่วมกันนะครับก็
เป็นวันสุดท้ายแล้ว
ดีเจด็อกบาจะหมดสัญญากับเชลซีในฤดูกาลนี้นั่นก็หมายความว่าจะย้ายออกจากสแตมฟอร์ดฟิดสแตมฟอร์ดบริดจ์โดยไม่มีค่าตัวนะฮะโดยสโมสรที่คาดการณ์กันว่าจะได้ตัวของดีเจด็อกบาไปร่วมทีมนั่นก็คือเซี่ยงไฮ้ส่วนหัวของลีกซูเปอร์ลีกจีนนะครับ
ครับ ครับ
ก็ทำให้เชลซีเนี่ยต้องเดินหน้าหา
That's uh,
กองหน้าคนใหม่นะฮะโดยเป้าหมายนั่นก็คือราดาเมลฟานกาวกองหน้าทีมชาติโคลัมเบียนะฮะของแอตเลติโกมาดริดแชมป์ยูโรปาลีกจากสเปน
อืมครับก็ ทางสโมสรก็ได้ออกมาบอกอย่างเป็นทางการแล้วนะครับว่าข่าวคราวที่ด็อกบาร์นั้นจะไม่อยู่สโมสรต่อไปเนี่ยก็คือเป็นความจริง
ครับ ครับ
แล้วด็อกบาร์นั้นก็ได้อัดคลิปวิดีโอนะครับ
อืม
ลงทาง YouTube ซึ่งเป็นทาง เป็นเรียกว่าเป็นคลิปอย่างเป็นทางการของสโมสรเลยล่ะที่พูดเนี่ยอย่างที่เห็นเนี่ย
ครับ
ก็คืออำลาอย่างเป็นทางการขอบคุณแฟนๆขอบคุณทาง
Thank you for giving me the chance to, to, to show you what
สโมสรโดยเฉพาะทาง โรมันอับราโมวิช
I was able to do.
ก็ ถือว่าด็อกบ้าเนี่ยเป็นผู้
Thank you for supporting me
เล่นที่เข้ามาใน
when uh, I was, I was struggling here, when I was
ในยุคแรกเลยฮะ ที่ โรมันอับราโม วิชเข้ามา
in difficult moments.
เป็น เจ้าของสโมสรเชล
Thank you for, for praying for me when,
ซี
ครับ
พอ โรมันอับราโมวิช
uh, when I was ill uh, a few months ago.
เข้ามาเนี่ยดิเย่ด็อก บาก็เป็นนักเตะคนรายแรกๆเลยนะฮะ
It was, it was a
ครับ
ที่ทุ่ม
bad
ที่ทาง
ซื้อมามาจากมาร์เซย
โชเซ่มูรินโญ่นั้น
and uh,
ใช่
ดึงตัวเข้ามานะครับตั้งแต่ปีสองพันสี่
my, my mission. I was on a
ครับ
เรียกว่า
ถึง
mission for, for you, for the fans,
ใช้งานได้คุ้มเลยล่ะนะครับเขาทำผล
ถึงตอนนี้เนี่ย
งานได้ดีมาก
because uh,
แปดปีนะฮะ
ๆครับ
อยู่กับเชลซีมาก็ถือว่ามีสถิติการยิงประตูที่ถล่มทลายแล้วก็พาเชลซีเนี่ยคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก อังกฤษได้ ด้วย
I spoke to my teammates
เขาก็บอกว่าขอบคุณแฟนๆ
นะฮะ
นะ ครับที่ให้การสนับสนุนเข้ามา
a few months ago,
ตลอดแล้วก็เขาอยู่ที่เชล
and I told them that uh,
ซีนี่ก็มีเพื่อนมากมายเพื่อนนักเตะแล้วก็เพื่อนในเมืองนี้
you have to do everything to, to the, to the fans and, and, and for the club. So
หลายๆคนเป็นเพื่อนสนิทของเขาเลย
I'm
ครับ
นะครับและเขาก็จะไม่ลืมสโมสร
happy, and
นี้
I'm really happy that
ก็ตอนนี้เนี่ยดิเย่ด็อกบาอายุ สามสิบสี่
I do.
ปีแล้วนะซึ่ง
And uh,
เจ้าตัวเคยออกมาบอกก่อนหน้านี้เนี่ยช่วงเขาบอกว่าจะแขวนสตาร์ทในช่วงอายุ
player,
สามสิบ ห้าถึงสามสิบหก
uh, you have all the people working
นะแต่ว่า อายุ สามสิบสี่นะฮะ
today, and uh,
เล่นในลีกยุโรปถือว่าค่อนข้างที่จะ
this road
เป็น
is something that we
จะยากพอ สมควร
will share.
ครับ
นะเพราะว่า
That's, uh,
หลายทีมเป็นการมีการแข่งขันที่ค่อนข้างสูงนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเอาตัวเองไปเล่นในลีกเอเชียเนี่ยมันก็จะง่ายกว่ากว่าเดิมนะครับ
that's something that will be you will always be our,
ครับสุดท้ายเขาก็ เรียกว่าอวยพรให้กับสโมสรเชลซีนะบอกว่าให้พบกับความสำเร็จพบกับสิ่งดีๆต่อไปในอนาคต
our blood and our
ครับแล้วด็อกบาก็บอกว่าเขาจะเป็นแฟนบอลของเชลซีตลอดไปครับ
ครับ เอาครับนี่ก็เรียกว่าเป็นการอำลาของทางเดดิเย่ด็อกบากับเชลซีนะครับวันนี้ก็เวลาหมดแล้วครับเราสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ